สดีทุกท่านครับผม ขอขึ้นโอเคแวะมาสวัสดียามดึกค่ะสวัสดีครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปฟังผู้ฟังทางบ้านอีกหนึ่งสายเป็นสายจากหน้าไมค์ซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดของผมเองเราจะรับขึ้นมาโดยไม่ได้นัดหมายกันนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันกับพี่ปิ่นอนงค์นะครับผม สวัสดีครับพี่ปิ่นอนงค์อ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ครับผม
อ่าผมเพิ่งเพิ่งมาผมติดตามมาหลายรอบแล้ว
ขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆเลย เออพี่ติดเออพี่โทรมาจากแถวไหนครับ
ตอนนี้ผมอยู่จากปทุมครับพี่ผมอยู่ปทุมครับ
อยู่ปทุมเอ่ออากาศเป็นยังไงบ้างครับฝนตกหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่ค่อยตกพี่แต่น้ำเริ่มท่วมแล้ว
น้ำเริ่มท่วมแล้ว
อืม
เป็นกำลังใจให้นะครับผมสำหรับพี่น้องทางปทุมนะครับ
ครับ
อ่าวันนี้มีเรื่องราวอะไรมาฝากท่านผู้ฟังครับ
พี่พี่รู้จักคนนี่ไหมที่เขาทำงานแล้วเขาตุยอ่ะ แล้วเขาว่าเหมือนวิญญาณเขายังห่วงทำงานอยู่พี่เคยเจอไหม
ยังไม่เคยเจอ ตัวผมเองอะยังไม่เคยเจอแต่เคยได้ยินได้ฟังครับ
ผมว่าเป็นรปภนะผมเคยเข้าโรงเบียร์อยู่ แต่ไม่บอกอะไรกันว่าเป็นที่ไหนเอ้ยเป็นแถวๆปทุมนี่แหละ
อ่า ครับผม
ผมเคยเข้าเป็นผัดกลางคืน
อืม เชิญครับตอนนี้คือ รอฟังเลยครับผมเกี่ยวกับรปภ เป็นเรื่องราวที่คือคืออย่างนี้ครับรปภที่เข้ากะกลางคืนจะมีเรื่องราวหลอนๆมาฝากเราเนี่ยอยู่บ่อยครั้ง
ใช่พี่ ครับ
เป็นอีกอาชีพหนึ่งรองจากอาสากู้ภัยครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปฟังกันกับ เอ่อเดี๋ยวนะฮะพี่ผมขออนุญาตสอบถามนะครับพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อพี่ปิ่นครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะอยู่กับสายของคุณปิ่นกันเป็นสายแรกครับผมเชิญครับพี่
ครับพี่ อ่าวันเดือนน่าจะเดือนที่ ที่แล้ววันนั้นผมไปรับควงเวร จากเพื่อนนี่แหละ
ครับ
แล้วเป็นเป็นโกดังเป็นโกดังของเป็นโรงเบียร์ เป็นโกดังโรงเบียร์แล้ว คือคืนนั้นอ่ะมันเป็นคล้ายๆเหมือนก่อนวันพระ
ครับ
แล้วแล้วเขามีการที่แบบว่าคนงานอ่ะโดนโฟล์คลิฟต์ ทับแล้วเสียชีวิตที่นั่นก่อนก่อนที่ผมจะไปเข้าเวร
โอ้ โอ้คุณคุ้นจัง
ก่อนที่ผมจะไปเข้าเวรเป็นโกดังไม้
ครับ
แบบเป็นโกดังเลดอ่ะโกดังเลดไม้
เออเออ ครับผม
แล้ว แล้วเพื่อนเขาก็บอกว่า ไปควงเวรหน่อย เขาบอกมีเรื่องกันนิดหน่อย
เออ อืมอืม
แต่เขาไม่ได้บอกผมว่ามีคนเสียชีวิตที่นั่น
ครับ
ผมก็เลยไป ไปเข้าเวรแทนเพื่อน พี่เชื่อไหม
เออ
ตอนประมาณสามทุ่ม
ครับ
ผมก็ก็นั่งอยู่แบบจดบันทึกจดอะไรอย่างนี้แหละ
อืมอืม
ผมได้ยินเสียงข้างหลังก็แก๊กก็แก๊กอยู่
ครับ
ผมก็เดินไปดู ปรากฏว่าไม่มีนะไม่มีใครเลย แต่
เออ
สักพักประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ
รถเข็นเขาเรียกอะไรรถเข็นจระเข้อะพี่วิ่งออกมาจากโรงเก็บ
อืม แฮร์ริสเออเออ
แฮร์ลิฟอะวิ่งออกมาจากโรงเก็บ
เออ มาเองเหรอ
มาเองพี่ทั้งๆที่ไม่มีคน
เออ เออเออเออ
ไม่มีคนเลยเพราะผัดกลางคืนเขาจะปิดโรงงานหมดเลย
ครับ
ไม่มีคนเลยแต่ รถโฟล์คลิฟต์
เออ
สตาร์ทเครื่องเองได้
เออ
อ่าแล้ว
เอาชิบหายแล้ว
รถขนของก็วิ่งออกมา
เออเออ โอ้โห เออ
แล้วพี่ลองคิดดูผมอะอยู่กลางคืนนะ
ครับ
เสียงดังทั้งคืนเลย
เออ
อืมสักพักหนึ่งเขาก็ ไปดู ผมก็ชวนเพื่อนไปดูนะเพื่อนก็บอกไม่มี
ครับ
ไม่มีใครเลย
เออเออ
เพราะตรงนั้นน่ะจะมีแค่รปภอย่างเดียว
ครับ
ที่คอยเดินตรวจเดินอะไรแล้ว
เออ
เขาบอกว่าไม่มีใครกล้าไปเลยตรงนั้นเขาบอก
เออ ไม่มีเลยเหรอ
ผมก็ไม่รู้ไม่มีเลยแล้วบอกให้เดินจุดตรงนั้นอ่ะให้เดินผ่านจุดตรงนั้นเขาเดินผ่านกันอย่างเดียวแต่ไม่มีใครกล้าเข้า
เออ เออใครจะกล้าล่ะทีนี้เออ
ผมก็ไม่รู้ว่าผมแบบเหมือนคนมาใหม่อะพี่มันรอพอมาใหม่
ครับ เออเออ
ไปเดินตรวจส่องไฟไปส่องไฟมา
ครับผม เออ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 
เลดหล่นขึ้นมาเอง
ครับครับ
เลดไม้ที่แบบเป็นตั้งตั้งตั้งไว้นะ
เออเออ
หล่นขึ้นมา ผมก็งงเลยตอนนี้
ครับ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น แต่เราก็ลง
เออเกิดอะไรขึ้น
อืมผมก็แบบเหมือนใจเสียพี่จริงๆแบบอยู่คนเดียวด้วย
อืม ครับ
แล้วก็สักพักนึงก็เลดวิ่งออกมาอีกรอบหนึ่งผมก็เอาไปเก็บแล้วรอบหนึ่งนะตอนหัวค่ำ
อืม
ประมาณสามทุ่มกว่าสี่ทุ่ม
อา
โฟล์คลิฟต์ถอยออกมาเองพี่
โฟล์คลิฟต์ออกมาเอง
อืม
เออ ไม่มีคนขับเลย
โฟล์คลิฟต์ ไม่มีคนขับ
เออ ครับ
ไอ้ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยมันแลแปลกๆทำแม่งทำแม่งแล้ว
เออเออ
ก็เลยไปถามหัวหน้ากะหัวหน้าชุดเขาบอกว่าเมื่อสามวันที่แล้วอะ โฟล์คลิฟต์คันสีส้มเนี้ย
อืม
เขาทับพนักงานเสียชีวิต
อืม
ผมนี่ร้องอ๋อเลย
อ๋อผมก็อ๋อ
อืมแล้วคือเราก็ไม่รู้ว่า
เออ
คันนั้นอะ เป็นคันประจำของพนักงานคนนั้นที่เขาคอยทำงานอยู่ประจำ
ครับ
แล้วผมก็แบบพูดแล้วขนลุกเลยอะพี่
เออก็คือเป็น เป็นเป็นเรื่องราวอันนี้คือเจอกี่วันครับหรือว่าอยู่ต่อหรือยังไงครับ
คือผมต้องบอกว่าเมื่อเดือน เมื่อก่อนเดือนลอยกระทงพี่ก่อนเดือนลอยกระทง
ครับ
ที่ที่ผ่านมานี่แหละ
อ๋อแล้วทีนี้คือยังอยู่ไหมครับ
ผมก็ ผมก็บอกว่า แล้วเขาบอกว่า เมื่อโฟล์คลิฟต์ผมถอยออกมาเสร็จปุ๊บผมก็ไปแจ้งหัวหน้าบอก
ครับ
พี่โฟล์คลิฟต์มีใครสตาร์ทเครื่องไหม
เออ
อืมเขาบอกไม่มี
เออเออ
บอก เจอดีเข้าแล้วไงอืมหัวหน้าหัวหน้าชุดบอกเจอดีเข้าแล้ว
เออ ไม่ดี ไม่ดีครับไม่ดี เออ
อืมผมก็เลยแบบว่า
เออ
พี่
ครับ
มีโฟล์คลิฟต์ออกมาสองรอบแล้วนะผมก็ว่าอย่างนี้
อืม อืม
เขาก็ไม่พูดอะไรกันเขาก็มองหน้า หัวหน้าชุดกับลูกน้องเขาก็มองหน้าผมนะแล้วเขาก็ไม่พูดอะไรก็ให้ผมไปเฝ้ากะ
ครับ อืม
ตอนตีสอง
ครับ
คราวนี้ผมเห็นเงาพี่เงาเดินเลย
เออเออ
เป็นเงาเดินแบบ เดินดำเหมือนเงาจางๆอ่ะไม่ไม่ดำมากเป็นเงาจางๆอ่ะเดิน เดินภายในรอบ รอบไม้กองเลด
ไม้พาเลทอ่า
เออไม้พาเลทอ่ะ เดินรอบเลย
ครับ
ผมก็ส่องไป ผมก็เอ๊ะใครเดินวะ ผมก็เอ๊ะใจแล้ว
อืม
ผมก็เอ๊ะใจว่าใครเดินผมก็เดินไปส่องไฟเลยเดินเข้าไปหา
ครับ อืมอืม
เดินส่องไฟเดินเข้าไปหาเลยผมก็แบบเหมือนว่าใครแอบมาทำอะไรหรือเปล่าเงี้ย
อ่า
ผมเดินไปส่องส่องไปส่องไป ไม่เจอพี่
อืม
ไม่เจอ ผมก็เดินกลับไปที่หัวหน้าบอกพี่ ผมเริ่มจะอยู่ไม่ได้แล้วนะอืม
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าอย่างนี้ผมบอกพี่ผมจะเริ่มอยู่ไม่ได้แล้วนะบอกอยู่ไปเถอะไม่มีอะไรหรอก
เออ
หูฝาดหรือเปล่าอืมตาฝาดหรือเปล่าว่าอย่างนี้
อืมอืม ครับ
ผมก็อ่ะใจดีสู้เสือ
เออ
เข้าไปที่จุดต่อเหมือนเดิม
ครับ
คราวนี้ผมได้ยินเสียงกระซิบ
เออเออเออ
อืม ประมาณช่วงตีสองครึ่ง
ครับ
ตีสองครึ่งเกือบเกือบจะตีสาม
เออ
แล้วช่วงเวลานั้นผมได้ยินเสียงกระซิบและเสียงคนเดินต๊อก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 เลยพี่ เฮ้ยได้ยินชัดเลย
ครับ เออเออเออ ไม่มีใครอยู่ใช่ไหม
ไม่มีใครอยู่ผมอยู่แค่คนเดียว
เออ
ผมอยู่แค่คนเดียวเป็นโกดังไม้
เออ
เป็นโกดังเลสเขาบอกว่า
ครับ
เขาบอกว่า
เออ
ตรงนั้นอ่ะ คนเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสามคน
เออหือ
ที่เคยเสียชีวิตไปแล้วผมมารู้ที่หลังนะ
เออ
ผมบอกบอกอยู่รอดได้ยังไงมีแต่คนถามผมอะ
เออ
บอกทุกทีคนที่เข้าตรงนั้นคือหัวโกนกลับบ้านทุกทีเลย
ครับ
ผมบอกโดนหลอกหัวโกนเลยนะ
เออเออ
เป็น
แล้วก็
แล้วผมก็บอกว่าผมก็ทนแบบตีสามกว่าไม่ไหวแล้วอะพี่ ผมทนไม่ไหวแล้วอะโดนหลอกทั้งคืน
อืมอืม ครับ
ผมโดนหลอกทั้งคืนเลยแบบ ก็เลยไปแจ้งกับหัวหน้าชุด
แล้ว เออเออ
ว่าผมขอไม่ไหวแล้วผมขอเปลี่ยนจุด เขาก็ยังไม่ให้เปลี่ยนเขาบอกให้รอตอนเช้า
เออ
เชื่อไหมพี่ผม ผมนะนั่งตัวสั่นอยู่ที่โต๊ะไม่กล้าเขียนเลยรายงงรายงาน
ครับ
โฟล์คลิฟต์ถอยเองเข้าถอยเข้าถอยออก
เออ โอ้โห
แล้วพี่ลองคิดดูแล้วแล้วที่จอดโฟล์คลิฟต์ก็อยู่ใกล้ๆกับโต๊ะที่ทำงานนะพี่
เออเออ
สักพักหนึ่งก็จระเอรถจระเข้ที่ลากนั่นก็ถอยออกเอง ถอยเข้าเอง
เออ
แบบผมมานั่งตัวขนหัวลุกเลยพี่เกือบจับไข้เลย
ครับ อืม
เขาบอกว่ามีคนงานพม่าตรงนั้นน่ะ
อืม
โดนทับขาขาด
เออเออเออ
โดนทับขาขาดรายแรก รายที่สองโดนเหยียบครึ่งตัว
ครับโอ้ย
และรายที่สามนี่คือเหยียบตอน เหยียบเขาบอกเหยียบตั้งแต่ ปลายปลายเท้าอะ
ครับ
ซี่ขวาเหยียบหมดเลยโดนเหยียบหมดเลยซี่ขวา
เออเออเออ
บอกสามลายอยู่ตรงนั้น ผมก็เอาทำไม ทำไมว่า ไม่มีใครบอกไม่มีใครเลยเขาบอกไม่มีใครกล้าบอกกันเพราะว่าตรงนั้นมันเฮี้ยนสุด
อืม
ๆมาบอกกับผมอย่างนี้หัวหน้ากะมาบอกตอนผมตอนเช้า เขาบอกว่าเจ้าของอ่ะ ทำบุญสามรอบแล้ว
เออ
แล้วเป็นโกดังจากนั้นก็ ไม่ค่อยมีรปภเข้าไปอยู่หรอกเขาบอกเจอดีกันทุกคน
โอ้โหใครจะเข้าไปครับโฟล์คลิฟต์ขับเองอะเอาจริงถ้าผมเจออย่างนั้นนะสถานการณ์นั้นอะผมก็ไม่อยู่เหมือนกันละครับ
เออพวกลิฟต์ขับเองผม ผมออกผมออก
อยู่ๆวิ่งมาทับผมทำไง
ใช่พี่
เออ น่ากลัวครับน่ากลัว
น่ากลัวจริง แล้วพี่ลองลองนึกภาพนะ แบบโฟล์คลิฟต์กลับมาขับไปแล้วก็เห็นเงาดำๆอยู่ตรงกองไม้
อ่าอ่า
อืม
ใช่นั่นแหละ
แล้วเขายืนแล้วแบบเหมือนยืนเรียกอะพี่ยืนเรียกให้ไปเช็คของอย่างเงี้ย
อืม เฮ้ยไม่ไปครับ
ไป
อืม
ผมนี่แบบไม่กล้าใครใครใช้ไปไหนผมก็ไม่กล้าเลยนะผมนั่งอยู่ที่โต๊ะอะ
อืม ก็คือหลังจากนั้นคือย้ายจุดเลยใช่ไหม
ยืนนั่งตัวสั่น ใช่จากนั้นผมขอย้ายจุดเมื่อตอนตีตีสี่ห้าสิบ ผมขอหัวหน้าย้ายจุดเลยไม่ไหวอะพี่
อืม เออผมก็ไม่ไหวหรอก
เป็นโรงเบียร์แถวปทุมเนี่ย
ครับแล้ว
แล้ว
ก็อันนี้คือจบแล้วใช่ไหมครับ
เขาบอก ยังพี่แล้ว
เออเออ ต่อต่อ
แล้วเขาก็บอกว่าตรงตรงเนี้ยมันมีศาลพระภูมิ
อ่าอ่า
แล้วมีคนเคย เคยไปเนี่ยเขาเรียกอะไรนะไปทำไม่ดีไม่ร้ายอะพี่ อืมด้านหลังโกดังเขาบอกว่ามันจะเป็นแบบศาลพระภูมิอ่ะแล้วพวกพม่า
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
ไปฉี่รถศาลพระภูมิอ่ะแล้วเขาบอกว่า
อ่าอ่า โอ้โห อืม
ไปฉี่รถศาลพระภูมิตรงนั้นเขาไม่เชื่อว่ามีผี
อืมอืมอืม
เขาไม่เชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จริงๆผมก็ไม่เชื่อนะแต่ผมก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้นะครับ อืม
พี่รู้ไหมลูกอีกวัน ลูกอีกวันหนึ่ง คนที่ฉี่อ่ะ
ครับ
ผูกคอตายใต้ต้นนั้นเลยต้นไทร
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
จากรถโฟล์คลิฟต์เสร็จแล้วก็ผูกคอตายใต้ต้นไทร
อ๋อ
ผูกคอตายใต้ต้นไทรพี่
ครับ
แบบโอ้โหหน้าตาเขานะแบบเหมือนตาออกถลนหน่อยตาแบบปูดลิ้นจุกปาก
อืมอืม
แบบเหมือนหน้าตาเขาแบบมันไม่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 เชิงว่าแบบเป็นเขียวอ่ะเขาออกเป็นซีดเหมือนโดนผีหลอกอะ
อืม เออเออเออ
เหมือนโดนผีหลอกแล้วก็แบบ ไอ้นี่ไป ไป ผูกคอตายอยู่ใต้ต้นต้นไทรหลังโกดัง
อืมอืม ก็ไปไปรบกวนเขาไง
ใช่มัน
เออ ก็ไปฉี่รถเขาอ่ะอืม
อืมเขาบอกว่า แล้วกำลังทำบุญ เช้ามาเขาก็มาทำบุญใช่ไหม แล้วมีคนโดนผีสิงเข้าเขาบอกว่า
ครับ
กูอะเขาขอโทษนะพี่ที่พูดคำหยาบ
ได้ครับเชิญเลย
กูเอาแค่คนอ่ากูเอาแค่คนเดียวก็บุญแล้วกูกะจะฆ่าทิ้งทั้งหมดเลย
โอ้โห
อืม
พานน่ะอันนี้พานนะนั่นเนี่ย ไปแสดงว่าคือปกติเขาก็รุนแรงอยู่แล้วเราไปทำเขาอ่ะ
อืม ใช่
เออ
อันนี้อันนี้คนคนเข้าสิงนะ แล้วคือเข้าสิงตอนกลางวันด้วยกำลังพระสวดเสร็จแล้วเขาเข้าสิงเลย
อืม อืม
ร้องห่มร้องไห้
เออเออ
สักพักหนึ่งก็ หัวเราะ
เออ
สักพักก็หัวเราะขึ้นมา เขาก็เลยพูดว่า
ครับ
ยังดีนะกูเอาแค่คนเดียวกูจะฆ่าทิ้งทั้งหมดเลยสามคน
เออทำไมอ่ะ โหดแท้
เออผมก็ว่าเขาโหดแต่เจ้าที่พวกเขาเป็นเจ้าที่อยู่ตรงเนี้ย
เออ เออก็ไม่ก็คือคนที่ไปฉี่มีคนเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่เขามีคนเดียวที่ไปฉี่อะ
เออ เออครับครับ ต่อฮะ
แล้วเขาอืมแล้วก็ จากนั้นก็เกิดเกิดปรากฏการณ์ละสามสามสี่รอบที่ผมบอกอะโฟกลิฟต์ออกโฟกลิฟต์เข้า
อ่า ครับ
แบบอย่างเงี้ยตลอดเลยอ่ะจนแบบ
เออเออ
ไม่มีใครกล้าเข้าผมต้องขอย้ายจุดหนีเลย
อืม <sighs> ก็คือ
อันนี้ก็คือประสบการณ์ที่แบบที่ผมเข้ามานะ ที่เจอแบบแรงๆเลยอะเจอ
อืม
ที่โรงเบียร์ ของปทุม
อืมอืม เออ
อันนี้ผมขอเล่าประสบการณ์เนี่ยที่แล้วก็ มีอีกที่หนึ่งเป็นโรงแรม
เดี๋ยว คุณปิ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณปิ่นนะครับพอดีวันนี้ผมอาจจะไม่ได้เปิดให้เล่าหลายเรื่องนะครับผม
ครับได้ครับพี่
พอดีว่าเอ่อผมจะหยุดวันจันทร์กับวันพุธแล้ววันนี้ผมอ่ะอ่าอาจจะปล่อยให้ขึ้นมาแจมเรื่องสั้นๆสักคนละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอดีจริงๆแล้วอะผมนัดที่ข้างล่างไว้ว่าเราจะพูดคุยกับพี่ท่านหนึ่งที่แกไปรับของสิ่งหนึ่งมา
ได้ครับ จะเล่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
อืม
ผมอาจจะเล่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ต้องขอโทษด้วยนะครับพี่
ไม่เป็นไรเลยไม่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  เอาจริงอะ ถ้าผมฟังเข้าใจท่านผู้ฟังก็ฟังเข้าใจนี่คือจบแล้วครับไม่มีว่าใครเล่าเก่งกว่ากันไหม สำหรับผมอะทุกคนมีสไตล์คนละรูปแบบกันอย่างผมเองคนที่ชื่นชมผมที่ชอบผมก็จะบอกว่าอ่าผมเล่าเก่งแต่ถ้าไปเจอคนที่เขาไม่ได้ชอบสไตล์ผมเขาก็จะบอกว่า เล่าอะไรแบบนี้ไม่ชอบเลยเพราะฉะนั้น พี่เล่าดีครับผมผมฟังสนุกตื่นเต้นดีครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
ขอบคุณพี่มากๆเลยที่มาแชร์ประสบการณ์ให้ท่านผู้ฟังฟังกัน คือนี้ก่อนเดี๋ยวผมขอสรุปให้ก่อนเมื่อกี้น่ะ มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโรงงานหนึ่งแล้วกันผมจะไม่ไม่พูดจังหวัดแล้วกันเพราะว่าพี่ปิ่นพูดไปละ
ใช่
ทีนี้คือ สถานที่นี้นะมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วก็มีเรื่องราวที่เอ่ออาจจะมีบางบุคคลที่ไปทำอะไรไม่ดีไว้จนเกิดเหตุเสียชีวิตณตรงนั้น แล้วแน่นอนว่า มันมีทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็มีสิ่งที่อยู่ในนั้นอยู่แล้วตั้งแต่แรก แล้วก็ทำให้พี่อ่า พี่ปิ่นเนี่ย ที่ไปทำงานโดยไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ไปทำงานตรงนั้นหัวหน้าก็ให้ไปลงจุดนั้น จนกระทั่งไปเจอโฟล์คลิฟต์ขับเองแล้วฮะ
เจอโฟล์คลิฟต์ขับเอง
ครับ กลับบ้านพี่แบบนั้นนะฮะครับ
แต่ พูดแล้วขนลุกพี่จริง
เอางี้พี่ปิ่นพรุ่งนี้เป็นวันทำงานปกติของผมสี่ทุ่มครึ่ง ถึงตีสองตีสามเลย พรุ่งนี้มาแชร์เรื่องราวอีกหลายๆเรื่องราวได้เลยครับพี่
ได้ครับพี่เรื่องเรื่องประสบการณ์หลอนๆนี่ผมเยอะเจอมาเยอะเลย
ครับผมอืมเดี๋ยวเรามารอรับฟังกันท่านผู้ฟังทั้งเจ็ดสิบห้าท่านก็รอรับฟังเหมือนกันครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่ปิ่นมากๆครับ
ครับผม ครับผม
ครับสวัสดีนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับผมเดี๋ยวขอเล่าเดี๋ยวขอให้ท่านอื่นได้เล่าต่อ
ครับผมขอบคุณมากครับ